สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ ในวิดีโอที่นักเรียนได้เห็นไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะคะ เรียกว่าไฟฟ้าสถิต ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ไฟฟ้าสถิตคือ ประจุไฟฟ้าที่อยู่นิ่งในวัตถุ แบ่งออกเป็น2ชนิด คือ ประจุบวกและประจุลบ ซึ่งทั้งสองประจุมีอยู่ในวัตถุทุกชนิดอย่างละเท่าๆกัน ทำให้วัตถุทุกชนิดเป็นกลางทางไฟฟ้า ยกเว้นว่าเราตั้งใจทำให้วัตถุเกิดประจุ โดยมี3วิธีดังนี้ วิธีที่1 การขัดสี คือการนำฉนวน2ชนิดมาถูกัน แล้วเกิดการถ่ายเทประจุ ทำให้วัตถุอันนึงเป็นบวก อีกอันเป็นลบ วัตถุที่ได้รับอิเล็กตรอนจะเป็นลบ และวัตถุที่เสียอิเล็กตรอนจะมีค่าเป็นบวก วิธีที่2 การสัมผัส คือการที่เรานำวัตถุที่มีประจุมาสัมผัสกับวัตถุที่เป็นกลาง เมื่อสัมผัสกันอิเล็กตรอนจะถ่ายเทจากวัตถุที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำไปสู่วัตถุที่มีศักย์ไฟฟ้าสูง จนกระทั่งศักย์ไฟฟ้าของวัตถุทั้งสองเนี่ยมีค่าเท่ากัน ซึ่งการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะคะจะตรงข้ามกับกระแสไฟฟ้า โดยไฟฟ้าจะเคลื่อนจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ แต่อิเล็กตรอนจะเคลื่อนจากศักย์ต่ำไปศักย์สูง และประจุที่เคลื่อนที่คือประจุลบเท่านั้น วิธีที่ 3 การเหนี่ยวนำ คือการนำวัตถุที่เป็นกลางมาใกล้กับวัตถุที่มีประจุ ต้องการให้วัตถุที่เป็นกลางมีประจุอะไร ก็ให้ใช้วัตถุที่มีประจุตรงข้ามมาล่อ โดยวิธีนี้จะมีอยู่ 5 ขั้นตอนคือ ล่อ เหนี่ยวนำ ต่อสายดิน นำสายดินออก และนำตัวล่อออก ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าบวกเข้าไปใกล้ๆกับวัตถุที่เป็นกลาง วัตถุที่มีประจุไฟฟ้าบวกก็คือฝั่งสีเขียวนะคะ ส่วนสีส้มก็คือวัตถุที่เป็นกลาง ซึ่งมีทั้งบวกและลบ และขั้นที่ 2 ประจุไฟฟ้าลบในวัตถุที่เป็นกลางจะถูกเหนี่ยวนำมาใกล้ด้านของวัตถุที่มีประจุบวก ซึ่งประจุลบนะคะจะถูกดูดด้วยวัตถุสีเขียวที่มีประจุบวก ส่วนประจุบวกในสีส้มเนี่ยก็จะถูกผลักออกไป เพราะว่ามีประจุที่เหมือนกับวัตถุสีเขียวนั่นเอง ขั้นที่ 3 ให้นำสายดินมาเชื่อมต่อกับวัตถุที่ถูกเหนี่ยวนำ จะทำให้ประจุบวกนะคะ ถูกดูดออกไปตามสายดินที่นำมาเชื่อมต่อ หลังจากนั้นในขั้นตอนที่ 4 ให้นำสายดินออกนะคะ และพอมาถึงขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้ายนำวัตถุที่นำมาเหนี่ยวนำเนี่ยออกไป จะทำให้ก้อนสีส้มตัวนี้จะเหลือแค่ประจุลบนั่นเองค่ะ ต่อมามาเรียนรู้เกี่ยวกับประจุไฟฟ้าค่ะ วัตถุทางไฟฟ้าเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดดังนี้นะคะ ตัวแรกคือตัวนำ ตัวนำก็คือวัตถุที่ยอมให้ประจุเคลื่อนที่ผ่านไปได้ง่ายๆ เช่น พวกทองแดง เงิน หรือโลหะต่างๆ อย่างที่2คือฉนวน ฉนวนคือวัตถุที่ไม่ยอมให้ประจุเคลื่อนที่ผ่าน เช่น พวกแก้ว ยาง พลาสติก เป็นต้นนะคะ และตัวสุดท้ายคือตัวกึ่งตัวนำ วัตถุที่ยอมให้ประจุเคลื่อนที่ผ่านไปได้บ้าง เช่น ซิลิคอนค่ะ และต่อมาแรงระหว่างประจุนะคะ ถ้าประจุเหมือนกันจะออกแรงผลักกัน แต่ถ้าประจุต่างกันจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เหมือนในรูปนี้นะคะ และสูตรที่ใช้คำนวณแรงระหว่างประจุคือ F เท่ากับ K Q1 Q2 ส่วนด้วย R ยกกำลัง2 F คือแรงระหว่างประจุมีหน่วยเป็นนิวตัน K คือค่าคงที่ของคูลอมอยู่ที่9คูณ10ยกกำลัง9หน่วยเป็นนิวตันเมตรยกกำลัง2ต่อคูลอมยกกำลัง2 Q1 Q2 คือประจุตัวที่1และตัวที่2มีหน่วยเป็นคูลอม และสุดท้าย R คือระยะระหว่างประจุทั้งสองมีหน่วยเป็นเมตรค่ะ หลังจากเรียนรู้กันไปแล้วลองมาฝึกทำโจทย์นะคะ ลูกพิษ2ลูกมีประจุ1ไมโครคูลอม เมื่อนำมาวางห่างกัน30เซนติเมตร จงหาว่าแรงกระทำที่เกิดบนลูกพิษมีขนาดเท่าไหร่ ข้อนี้เขาต้องการหาแรงที่กระทำที่เกิดบนลูกพิษนะคะ เราจะใช้สูตร F เท่ากับ K Q 1 Q 2ทั้งหมดส่วนด้วย R ยกกำลัง2และอย่าลืมเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนระยะเนี่ย เพราะว่าโจทย์ให้มา 30 เซนติเมตร เราก็เปลี่ยนจาก 30 เซนติเมตรเป็นหน่วยของเมตร จะได้เท่ากับ 0.3 เมตรนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็มาแทนค่าในสูตรได้เลย F เท่ากับ K คือค่าคงที่นะคะ9คูณ10ยกกำลัง9ส่วน Q1 และ Q2 โจทย์บอกมาแล้วว่ามีประจุเท่ากับ1ไมโครคูลอม ก็คูณด้วย10ยกกำลังลบ6ลูกที่2เหมือนกันเลยค่ะ1คูณ10ยกกำลังลบ6เหมือนกัน ส่วนระยะ r ยกกำลัง2เราเพิ่งเปลี่ยนหน่วยไปเมื่อกี้คือ ตรงนี้นะคะคือ 0.3 ทั้งหมดยกกำลังสอง หาคำตอบออกมาเลย F จะเท่ากับ 9 คูณ 10 ยกกำลัง ลบ 3 ส่วนด้วย 0.09 นำทั้งสองนี้มาหาค่าได้เลยนะคะ จะได้คำตอบว่า F มีค่าเท่ากับ 0.1 นิวตัน มาต่อด้วยข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ทรงกลมโลหะชนิดเดียวกัน 2 ลูก ดูดกันด้วยแรง F1 เมื่อนำทรงกลมทั้งสองลูกมาสัมผัสกัน พบว่าทรงกลมทั้งสองผลักกันเมื่อวางไว้ที่ตำแหน่งเดิมด้วยแรง F2 จงหาค่าของ F1 ส่วนด้วย F2 โดยที่ประจุเริ่มแรกของทรงกลมทั้งสองลูกก่อนสัมผัสกันมีค่าเท่ากับ -1 คูณ 10 ยกกำลังลบ5คูลอมและบวก3คูณ 10 ยกกำลังลบ5คูลอมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ โจทย์ข้อนี้ต้องการหาค่าของ F1 ส่วนด้วย F2 เพราะฉะนั้นสูตรที่จะใช้ก็คือ F เท่ากับ K Q1 Q2 ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง ทีนี้เราก็แทนค่าลงไปในสูตรนะคะ โดยเริ่มจาก F1 ก่อน ก็แทนลงไปเลยค่ะ K เป็นค่าคงที่เราจะติดไว้ก่อนก็ได้นะ K คูณด้วย Q1 คือ1คูณ10ยกกำลังลบ5นะคะ ก่อนสัมผัส และ Q2 คือ3คูณ10ยกกำลังลบ5ส่วนด้วย R ยกกำลัง2 F1 เนี่ยเป็นค่าก่อนสัมผัสนะคะ ให้เป็นสมการที่1ก่อน และ ก่อนที่ วัตถุสัมผัสกันเนี่ย เมื่อสัมผัสกันประจุจะถูกเฉลี่ย ไปทั้งสองลูกให้เท่าๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาหาประจุเฉลี่ยก่อน ประจุเฉลี่ยเราหาจากการที่เรานำประจุที่1กับประจุที่2มารวมกันแล้วหาร2นะคะ เพราะว่ามีอยู่2ลูก ลูกแรกคือ -1 คูณ10ยกกำลังลบ5ลูกที่2 3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 มี2ลูกก็นำมา หาร2นะคะ ก้อนข้างบนนำมาบวกกันนะคะ จะได้คำตอบของประจุเฉลี่ยคือ บวก1คูณ10ยกกำลัง ลบ5ที่เป็นบวกเพราะว่าของลูกที่2เนี่ยมีค่ามากกว่านะคะแล้วก็เป็นประจุบวกด้วยหน่วยของประจุก็คือคูลอมป์ ต่อมาก็แทนค่า F2 ได้เลย F2 เราจะใช้ค่าของประจุที่หลังจากสัมผัสกัน ก็คือ1คูณ10ยกกำลังลบ5นะคะนำประจุเฉลี่ยมาแทนเลย Q2 ก็เหมือนกัน1คูณ10ยกกำลังลบ5ทั้งหมดส่วนด้วย R ยกกำลัง2ตัวนี้ก็จะให้เป็นสมการที่2นะคะ พอเราได้ค่าของ F1 และ F2 แล้วก็นำสมการที่1มาหาร กับสมการที่2เพื่อหาค่าของ F1 ส่วน F2 นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อฝั่งนี้กัน เขียนเลย F1 ส่วนด้วย F2 เท่ากับ ก่อนจะแทนค่าเราอาจจะคิดว่าค่าเนี่ยเยอะมากแต่อย่าลืมว่า K คือค่าคงที่ตัดออกเลย ระยะห่างก็เท่ากันตัดออกนะคะจะเหลือแค่ตัวเลขนำตัวเลขมาแทนได้เลย F1 คือ1คูณ10ยกกำลังลบ5คูณ3คูณ10ยกกำลังลบ5นะคะ F2 ก้อนแรก1คูณ10ยกกำลังลบ5ทั้งหมดคูณด้วย1คูณ10ยกกำลังลบ5เช่นเดียวกัน ไม่ยากนะคะเลขเหมือนกันตัดเลย10ยกกำลังลบ5ก็ตัดกับ10ยกกำลังลบ5จะเหลือ F1 ส่วน F2 เท่ากับ3เท่านั่นเองนะคะคำตอบของข้อนี้เท่ากับ3เท่า
เนื้อหาในเรื่องของไฟฟ้าสถิตยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งหน้าเราจะยังอยู่ในเนื้อหาในเรื่องของไฟฟ้าสถิตกันค่ะ และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ